สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ มีคอลัมน์ดีๆเรื่องราวดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ขอหยิบยกเอาคอลัมน์บ้านเกิดเมืองนอนซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสิริอัญญา เอามาบอกกล่าวกันนะครับเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับประจำวันอังคารที่ 18 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับเป็นเรื่องราวของ ชาติอาหรับกับการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองของโลกใบนี้น่าสนใจครับ สิริอัญญาใช้หัวข้อว่าพันธมิตรอาหรับเปลี่ยนขั้วแล้ว เริ่มต้นอย่างนี้นะครับสหรัฐกับนาโต้เนี่ยมีกลุ่มอาหรับเป็นพันธมิตรมาอย่างยาวนานแล้วนะครับนับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมา ประเทศในกลุ่มอาหรับเนี่ยมีทั้งซาอุดิอาระเบียมีทั้งอีกหลายๆประเทศแต่ว่าซาอุดิอาระเบียนี่ถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่นะครับแล้วก็เป็นแกนกลางของกลุ่มโอเปกซึ่งเป็นกลุ่มประเทศผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลกด้วย พันธมิตรอาหรับกับโอเปกเนี่ยนะครับเขามีความสัมพันธ์กับสหรัฐและก็นาโตในลักษณะเป็นประเทศที่อยู่ใต้อาณัตินะครับหรือถ้าจะกล่าวกันแบบไม่เกรงใจเนี่ย ก็คือมีความสัมพันธ์ในลักษณะกึ่งเมืองขึ้นนั่นแหละครับต้องปฏิบัติการทั้งหลายตามที่เจ้าอาณานิคมเขาต้องการกัน สหรัฐกับนาโต้เนี่ยนะครับเขากำหนดให้กลุ่มโอเปกเนี่ยต้องขายพลังงานด้วยสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอย่างเดียวเท่านั้นนะครับสกุลเดียวเท่านั้นด้วยแล้วทำอย่างนี้มานานแล้วด้วย เลยทำให้ทุกประเทศที่ต้องการจะใช้พลังงานแล้วก็ต้องการจะใช้น้ำมันเนี่ยนะครับต้องแสวงหา ทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เงินดอลลาร์มาซื้อหาพลังงานและก็น้ำมันจากกลุ่มโอเปกนี่แหละครับมันเลยเป็นเหตุให้เงินดอลลาร์เนี่ยกลายเป็นสกุลเงินสำคัญที่สุดของโลกแล้วก็เป็นผลให้สหรัฐสามารถที่จะพิมพ์เงินดอลลาร์ออกมาใช้ได้โดยไม่มีการจำกัดจำนวนนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าพิมพ์กระดาษออกมาเป็นเงินดอลลาร์ให้ประเทศทั้งหลายทั่วโลกได้ใช้กันเนี่ยแหละครับ ก็เลยทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยแหละครับ กลายเป็นเงินสกุลหลักของโลกไปแล้วก็มีการจัดระบบการชำระเงินขึ้นมาหรือที่เรียกกันว่า SWIFT ระบบนี้เนี่ยจะมีหน้าที่ในการควบคุมการโอนเงินของทุกประเทศทั่วโลกนะครับเพื่อใช้สอยในทางการค้า และด้วยเหตุนี้แหละครับจึงทำให้สหรัฐเนี่ยไม่มีความจำเป็นอะไรเลยครับที่จะต้องไปมีสินทรัพย์เก็บเอาไว้ในมือเช่นทองคำอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยไม่จำเป็นเลย ไม่จำเป็นต้องใช้พวกนี้ในการเป็นหลักประกันค่าเงินดอลลาร์อีกต่อไปนะครับ มันก็เลยกลายเป็น ว่าทุกประเทศเนี่ยต้องขายสินค้าแล้วก็บริการทั้งหลายเพื่อรับเอากระดาษที่ใช้ชื่อว่าดอลลาร์เนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ดำรงเป็นเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของตนเป็นผลให้สหรัฐสามารถที่จะควบคุมโลกได้โดยระบบการเงินที่ว่านี้แหละครับ ด้วยเหตุนี้แหละครับ มันก็เลยเกิดความคึกคะนองลำพองใจขึ้นมานึกจะไปบังคับขับไสประเทศไหนๆก็ได้ ให้ทำตามใจที่ตัวเองต้องการเท่านั้นแหละครับประเทศใดขัดขืนเนี่ย ก็จะถูกคว่ำบาตรโดยมีกลุ่มประเทศยุโรปเนี่ยเป็นลูกคู่อยู่ แต่ว่าในที่สุดเนี่ยนะครับประเทศที่ถูกบังคับขับไสก็คงจะสุดแสนทนทานนั่นแหละครับก็เลยดื้อแพ่งไม่ยอมจำนนบ้างบางทีก็พยายามจะต่อสู้เพื่อให้ยืนอยู่บนขาของตัวเองให้ได้บ้าง ประเทศที่ถูกคว่ำบาตรยาวนานที่สุดเนี่ยคุณผู้ฟังครับเกาหลีเหนือครับ ตามมาด้วยเมียนมานะครับแล้วก็ตามมาด้วยอิหร่านครับสามประเทศเหล่านี้ ไม่ยอมจำนนกับสหรัฐเพราะฉะนั้นก็เลยถูกมาตรการคว่ำบาตรอย่างรุนแรงมากถึงขั้นที่ว่าจะให้อดตายกันทั้งประเทศเลยทีเดียวแต่ ทั้งสามประเทศนี้ก็ไม่ยอมจำนนอยู่ดีนะครับ อย่างเมียนมาเนี่ย ต้องไม่ลืมนะครับเขาเป็นประเทศผู้ผลิตอาหารเลี้ยงชาวโลก1 ใน 7นะครับ พอถูกคว่ำบาตรค้าขายกับใครไม่ได้ ก็ส่งข้าวปลาอาหารเนี่ยไปช่วยเหลืออิหร่านไปช่วยเหลือเกาหลีเหนือแล้วก็แลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกันก็เลยทำให้ทั้ง3ประเทศนี้สามารถที่จะยืนหยัดในการคว่ำบาตรได้อย่างยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็กลายเป็นพันธมิตรที่พร้อมจะเป็นจะตายด้วยกันเนี่ยแหละครับ การคว่ำบาตรเนี่ยยังคงขยายตัวลุกลามต่อไปแล้วก็ประเทศหลายประเทศได้รับความเดือดร้อนจากการคว่ำบาตรแล้วก็พยายามที่จะดิ้นรนด้วยการประนีประนอมและด้วยการเตรียมทางออกทางหนีทีไล่เอาไว้ แต่อย่างว่าแหละครับถึงปานนั้นแล้วเนี่ยนักคว่ำบาตรก็ยังไม่ลดละนะครับจนกระทั่งเกิดสงครามยูเครนยังไปคว่ำบาตรรัสเซียอย่างรุนแรงที่สุดนะครับขยายไปจนถึงจีนแล้วก็ไปกดดันประเทศต่างๆเนี่ยให้ร่วมคว่ำบาตรกับตัวเองด้วย บรรดาประเทศที่ถูกคว่ำบาตรเขาก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นมารวมตัวกันขึ้นมาแล้วก็จัดตั้งเป็นขั้วอำนาจอีกขั้วหนึ่งของโลกเป็นขั้ว องค์การความร่วมมือแห่งเซี่ยงไฮ้ซึ่งมีรัสเซียมีจีนมีอิหร่านมีเกาหลีเหนือมีอินเดียเนี่ยเป็นแกนหลักนะครับแล้วก็ค่อยๆขยายวงเพื่อรับมือกับการคว่ำบาตรจากสหรัฐอเมริกา ซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นประเทศที่ร่ำรวยก็ถูกกดดันและก็ถูกข่มเหงมากที่สุดอีกประเทศหนึ่งเหมือนกันนะครับถูกบังคับให้ทำสงครามกับประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็สนับสนุนแทรกแซงประเทศต่างๆที่มีชาวมุสลิมให้แข็งข้อเอากับประเทศต่างๆรวมทั้งประเทศไทยของเราด้วย ซาอุดิอาระเบียนี่โดนบังคับให้ซื้อหาอาวุธไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับ บรรดาประเทศอาหรับทั้งหลายก็มีชะตากรรมแบบเดียวกันนี่แหละครับเพียงแต่ว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยหนักกว่าใครเขาเพื่อนเพราะว่าร่ำรวยกว่าใครเขาเพื่อน การข่มเหงซาอุดิอาระเบีย รุนแรงถึงขั้นแบล็กเมย์ตลอดจนการวางแผนลอบสังหารผู้นำคนสำคัญของซาอุดิอาระเบียและก็การยุแย่ให้เกิดการรัฐประหารขึ้นมาในหมู่ราชวงศ์ของซาอุดิอาระเบียซึ่งทำกันหลายครั้งนะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยซาอุดิอาระเบียก็รู้ ว่ามีแผนที่จะลอบสังหารมกุฎราชกุมาร บินซาลมานจึงเป็นฟางเส้นสุดท้ายแหละครับ ซาอุดิอาระเบียก็เลยเปลี่ยนขั้วเราหันไปจับมือกับรัสเซียแล้วก็จับมือกับจีนแล้วก็ประเทศกลุ่มองค์การความร่วมมือแห่งเซี่ยงไฮ้และสามัคคีกับประเทศอาหรับทั้งหลายให้ ดำเนินการอย่างเดียวกันคืออะไรรู้ไหมครับ คือนอกจากจะไม่ร่วมคว่ำบาตรรัสเซียกับสหรัฐแล้วเนี่ยนะครับยังร่วมกันดำเนินนโยบายพลังงานและก็น้ำมันร่วมกันอีกทำให้การคว่ำบาตรรัสเซียเนี่ยล้มเหลวครับ นี่แหละครับแทนที่จะประเมินสถานการณ์ตามความเป็นจริงเนี่ยแต่สหรัฐไม่ครับนาโต้ไม่ครับ ยังคงคิดอยู่ว่าสามารถที่จะข่มเหงแล้วก็บังคับซาอุดิอาระเบียต่อไปได้ก็เลยแสดงท่าทีล่าสุดในเชิงข่มขู่อย่างรุนแรงทีเดียวนะครับ นั่นคือการเป่าประกาศว่าจะประเมินฐานะของซาอุดิอาระเบียซึ่งหมายความว่ายังไงหมายความว่ามาตรการรุนแรงทั้งหลายเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะการโค่นล้มราชวงศ์ซาอุด แต่ขอโทษนะครับมันสายไปแล้วครับ ซาอุดิอาระเบียแล้วก็ประเทศอาหรับต่างๆเนี่ยเขาก็มีข่าวกรองของเขาแล้วเรื่องเหล่านี้เนี่ย รัสเซียรู้เป็นอย่างดีแล้วก็รายงานให้ทราบหมดนะครับเพราะฉะนั้นการแตกหักในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนกษัตริย์ซาลมานแห่งซาอุดิอาระเบียได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนรัสเซียในยามหน้าสิ่วหน้าขวานด้วยพระองค์เองเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยประมุขของประเทศอาหรับทั้งหลายก็เข้าแถวแล้วก็เดินหน้าไปเยือนรัสเซียอย่างต่อเนื่องนี่แหละครับมันบ่งบอกอาการชัดเจนถึงการกรวดน้ำคว่ำขันกับสหรัฐและก็นาโต้เขาแล้วนะครับ สถานการณ์ในวันนี้เนี่ยสหรัฐกับนาโต้ต้องเรียกว่าสูญเสียพันธมิตรอาหรับอย่างสิ้นเชิงไปแล้ว นั่นแปลว่าจะทำให้สถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยพลิกโฉมหน้าไปอย่างสิ้นเชิงนะครับแล้วก็จะทำให้ศักยภาพทุกด้านขององค์กรความร่วมมือแห่งเซี่ยงไฮ้เนี่ยมีความเหนือกว่าสหรัฐและนาโต้อย่างเด็ดขาดแล้วนะครับ นี่แหละครับสิริอัญญาก็เลยสรุปอย่างนี้ว่า ให้จับตาดูให้ดีนะครับจับตาดูความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตะวันออกกลางก็แล้วกันซึ่งแน่นอนแล้วครับมันจะส่งผลต่อสถานการณ์ทั่วไปของโลกโดยตรงอีกด้วยนะครับ